ร่างกายเวลาที่รับประทานยาเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นโรคไต
ค่ะ
นะฮะโรคเท้ามือเท้าชานะฮะแล้วก็อาการเลือดใช่ไหมอาจารย์
ใช่ ใช่เลือดเป็นพิษ
เลือดเป็นพิษนะฮะแล้วก็มีอาการภูมิแพ้อาการแพ้ยาต่างๆเกิดขึ้นมากมาย
ใช่ค่ะ
นะฮะทีนี้อันนี้มันจะเรียกว่าน่าจะดีสำหรับสุขภาพหรือว่าผู้ป่วยโรคเบาหวานยังไง
ก็คือว่า
บ้างครับอาจารย์ครับ
อันนี้เนี่ยจะเป็นสมุนไพรหรือเป็นผลไม้ที่ที่เรากินกันอยู่แล้วปกติเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะคะ
อืม ครับ
ไม่ได้มีสารที่ใส่ไปนอกเหนือจากที่มันเป็นสารสังเคราะห์เลย
อ๋อ
ค่ะ
นะฮะเป็นจากธรรมชาติ
ใช่ ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วก็เป็นพืชสมุนไพรอย่างแท้จริงตัวนี้จะสามารถช่วยลดปริมาณการใช้ยานะฮะที่ผู้ป่วยเบาหวานรับประทานอยู่ได้ยังไงบ้างอาจารย์ครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ก็คือว่าเออพอทานตัวนี้แล้วเนี่ยมันจะไปช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดแล้วก็รักษาสมดุลได้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะลดปริมาณการใช้ยาจากคุณหมอในโรงพยาบาลได้
ครับ
ค่ะก็คือแล้วยังมีข้อดีคือว่าจะช่วยในการปลดปล่อยตัวยาเนี่ยพวกผลไม้พวกนี้อย่างช้าๆก็จะช่วยให้สารสำคัญเนี่ยอยู่ในร่างกายได้นานขึ้น
อืม อืม
ค่ะ
ค่อยๆปล่อย
ค่อยๆปล่อยออกมา
อ๋อค่อยๆปล่อยอันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลที่น่าสนใจแล้วก็มีความสำคัญมากเพราะว่าดีด้วยแล้วก็ลดปริมาณการใช้ยาได้อีกด้วยที่แน่นอนก็คือลดอาการข้างเคียงหรือผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นต่อร่างกาย
ใช่ ใช่ค่ะ
นะอย่างที่พูดกันไปเมื่อสักครู่นี้ได้ด้วย
ค่ะ
นะทีนี้ขออนุญาตพูดถึงกระบวนการผลิตกว่าที่จะได้มานะฮะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้มีขั้นตอนกระบวนการยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ค่ะ คือขั้นตอนการผลิตเนี่ยก็คือการนำเอาผลไม้ต่างๆเนี่ยมาทำให้แห้งก่อน
ครับ
แล้วก็นำมาทำการสกัด
อืม
ใช่ค่ะสกัดโดยโดยใช้เอ่อใช้ตัวทำละลายที่ปลอดภัย
ครับ
กับร่างกายนะคะจากนั้นเนี่ยเราก็นำมามีนวัตกรรมในการห่อหุ้มโดยใช้เส้นใยจากบุก
อืม
ทำเป็นแคปซูลเกิดขึ้น
ครับ
เพื่อช่วยในการเอ่อ slow release หรือปลดปล่อยอย่างช้าๆที่ได้กล่าวไปก็จะได้เป็นเอ่อเม็ดแคปซูลเกิดขึ้นค่ะ
อืมอันนี้เป็นกระบวนการหรือขั้นตอน
อย่างคร่าวๆ
อย่างคร่าวๆนะฮะบางส่วนอาจจะไม่สามารถเปิดเผยได้
ใช่ก็อยู่ในขั้นตอนการขอสิทธิบัตรอยู่ค่ะ
นะฮะ เพื่อที่จะคุ้มครองผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ใช่ใช่ใช่
ในทำนองนั้นนะก็คิดว่าไม่น่าจะยากนะฮะอาจารย์
ค่ะ
นะก็เป็นกำลังใจในทุกๆขั้นตอนต่อไป
ได้เลย
อีกหนึ่งขั้นตอนที่มีความสำคัญอย่างยวดยิ่งก็คือการไปเทสนะฮะหรือว่าทดสอบการใช้จริง
ใช่
กับผู้ป่วยจริงๆที่เป็นโรคเบาหวานเป็นยังไงบ้างครับให้อาจารย์เล่าให้ฟังนิดนึง
ใช่ค่ะ ก็ในส่วนของผู้ป่วยที่ที่ รับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้ไปก็พบว่าได้ผลในทางที่ดีขึ้น
ครับ
เห็นผลภายในสอง สองเดือน
ครับ
หรือแปดสัปดาห์
อ๋อ
ค่ะก็ไม่นานเลยประมาณสักแป๊บเดียวก็เห็นผล
ครับ
ก็คือน้ำตาลเนี่ยลดลงมาอยู่ในระดับเกณฑ์ปกติเลยค่ะแต่ว่าข้อดีคือว่ามันจะไม่ได้ลดลดลดอย่างต่อเนื่องมันจะมีการลดมาถึงปกติแล้วก็จะรักษาสมดุลได้ด้วย
ครับ
ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของของชิ้นงานนี้เลย
ครับ
ค่ะ
สองสัปดาห์
สองเดือน
สองเดือนหรือว่าแปดสัปดาห์นี่ถือว่าพึงพอใจไหมอาจารย์
ใช่ค่ะ อยู่ในเกณฑ์ที่พึงพอใจเลยบางคนเนี่ยถึงขั้นว่าเป็นเอ่อเป็นแผล
ครับ
เป็นแผลจากโรคเบาหวานเนี่ยก็ถือว่าสามารถดำรงชีวิตได้ปกติ ก็คือแผลแห้ง
อ๋อ
ได้เลยค่ะสำหรับผู้ป่วยที่ได้รับรับยาไป
ช่วยให้ชีวิตเขาดีขึ้น
ดีขึ้น
คุณภาพชีวิตของเขาดีขึ้น
ใช่ค่ะใช่
มีผลข้างเคียงอะไรไหมฮะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้
เออเท่าที่ทำการศึกษาเนี่ยตอนนี้ยังไม่มี
ครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกไปคือมันเป็นผลไม้หรือเป็นสมุนไพรของเรานี่เองเหมือนกับเรากินผลไม้เนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างมีความปลอดภัย